ขอดูเรื่องนี้หน่อยเอาภาพที่ชาวบ้านเขาบุกไปทวงเงินเจ้าอาวาสก่อนเป็นเหตุการณ์ที่ลำพูนคุณผู้ชมครับชาวบ้านไปรวมตัวกันเพื่อประท้วงเจ้าอาวาสพระครูนิวิทย์วิริยะคุณต้องเอ่ยชื่อเพราะมันจะต้องฟังความสองข้างว่าเกิดอะไรขึ้นมันมีนาทีตอนชาวบ้านเขาตั้งคำถามเรื่องกรณีเงินวัดหายไปไหนเป็นล้านขอเปิดเสียงตัวนั้นก่อนนะเปิดเสียงขึ้นมา
แล้วรายรับรวมทั้งหมดของวัดมีแต่ใดอะเจ้าเพราะบางทีแบบกู้มาแล้วมันงงเนาะบัญชี1 2 3 4 5 6เอา เจ้าประมาณ7 ถึง 8 ล้านในส่วนที่หายไปนี่สามารถแจ้งได้กว่าเจ้าว่าเงินหายไปไหน
แต่ละนั้นผมบ่รู้เรื่อง
เจ้ามีหลักฐานก็เจ้า ว่าการ
ผู้ชมครับนี่คือการตั้งคำถามและที่สำคัญเดี๋ยวรู้สึกมันจะมีเสียงพระครูตอนที่แกลุกขึ้นยืนแล้วก็เอาขึ้นมาประกบคู่กันเลยประเด็นคือวันนี้ที่ชาวบ้านบุกกันไปถึงวัดเพราะเขาสงสัยการใช้เงินเจ้าอาวาสเช่นไม่นำเงินต่างๆออกมาแสดงเงินบริจาคเอาไปเข้าบัญชีส่วนตัวหรือไม่และที่น่าตกใจคือเขาอ้างว่าเจ้าอาวาสยืมเงินพระด้วยกันเบื้องต้นยอดเงินประมาณ 2-3 ล้านชาวบ้านสงสัยหลวงพ่อเอาเงินไปทำอะไรหมดอันนี้ตามชาวบ้านอ้างนะเดี๋ยวเราต้องฟังหลวงพ่อพูดกับช่อง8ด้วยหลังจากนั้นชาวบ้านไปเจอว่ามีการปลอมแปลงทำบัญชีรายจ่ายปลอมขึ้นมาอีกหลายรายการโครงการก่อสร้างต่างๆภายในวัดไม่มีการทำสัญญาจ้าง ล่าสุดให้ฟังเสียงของทางด้านพระครูก่อนนะที่คุณชัชวาลส่งเข้ามาเป็นนักข่าวในลำพูนคุณชัชวาลได้ไปถามเจ้าอาวาสบอกจริงหรือเปล่าเจ้าอาวาสบอกเดี๋ยวก่อนนะยังไม่พร้อมจะตอบแต่ว่าอาตมาก็เอาเงินบางส่วนไปใช้จริงเดี๋ยวเอางี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยว16 มกราอาตมาจะคืนให้แต่ตอนนี้ยังไม่อยากจะคุยอะไรมากฟังเสียงที่ผู้สื่อข่าวคุณชัชวาลไปคุยกับหลวงพ่อมาหน่อย
ชี้แจงได้ก่อนเรื่องเงินเรื่องทองที่
เออยัง
ฮะ
พูดอย่างตัว
เล่าคร่าวๆก็ได้เป็นเรื่องราวเป็นจะได้ก่อนถึงเกิดขึ้น
ก็มา ก็เดี๋ยวขอมาได้สรุปตัวนี้ก่อน
ชมครับหลังจากนั้นเอากลับมาตรงนี้วันนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่วัดเลยตัดภาพไปที่วัดล่าสุดหลังจากชาวบ้านลุมไล่เจ้าอาวาส คุณผู้ชมครับวันนี้เจ้าอาวาสเปิดใจกับช่อง8และถ้าดูภาพที่ชาวบ้านมานั่งล้อมวัดกันเนี่ยนะฮะ ยอมรับว่าคือเป็นความจริงแต่ไม่ได้นำเงินไปใช้ส่วนตัวมีการเบิกเงินจากส่วนกลางของวัด
ครับ
ประมาณ 1.4 ล้าน โดยพระครูได้นำเงินดังกล่าวไปให้กับโยมคนหนึ่งเป็นผู้หญิง
อืม
ที่มาขอความช่วยเหลือ 1.3 ล้าน แล้วครั้งที่สองก็ให้กับโยมผู้หญิงอีก 800,000 เรื่องการทำงานของเธอ
ใช่ครับ
เราถามเจ้าว่าบอกท่าน ให้สีกาไปเนี่ยถ้าดูจากเงินนี่เกือบ2 ล้านกว่าแล้วนะ2 ล้านถูกไหม
จะคือแกให้ล้านล้าน
เอาก่อนล้านสามกับอีก8 แสนก็2 ล้านแล้วสิ
ครับ
นี่ฮะแล้วถามบอกผู้หญิงคนนั้นเป็นใครหลวงพ่อไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด
อืม
ยังไม่หมดนี่ก้อน2 ล้านกว่าก้อนที่2อีก570,000นำไปรักษาเนื่องจากเธอจะต้องผ่าตัดใช่ไหม
ใช่ผ่าตัดดวงตาฮะเธอมาขอความช่วยเหลือยืนยันว่าผู้หญิงที่เอาเงินไปให้เขาเนี่ยเขาขอยืมเพื่อพึ่งใบบุญเฉยๆไม่ได้มีเรื่องเชิงชู้สาว
โอ้ย นี่ ต้องเขียนปาประเด็นใหม่ เปลี่ยนเอาลง เจ้าอาวาสเปิดปากเอาเงินให้สีกา เอาสั้นๆนี่ด้วยความเป็นธรรมมันต้องชัดๆแบบนี้
ครับ
แล้วต่อมาคือจริงๆชาวบ้านแฉด้วยนะไปยืมเงินพระในวัดอีกแกยอมรับว่ายังไงอีก
คือในส่วนของการไปยืมเงินต่างๆเนี่ยวันนี้คือแกเนี่ยไม่ได้พูดในรายละเอียดตรงนั้นแต่แกบอกว่าสิ่งที่ลูกบ้านพูดอันนั้นก็จริงอันนั้นยอมรับแต่ส่วนเงินวัดที่เอาไปประมาณสักเกือบ2 ล้านเนี่ยอันนี้เอาไปให้โยมสีกาคนหนึ่งซึ่งเคยมาพึ่งใบบุญเมื่อ10 ปีก่อนเขาลำบากอาตมาก็เลยให้ยืม
รู้สึกเสียใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนเรามันมีทั้งคนชอบแล้วก็ไม่ชอบเห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีข้อมูลอย่างนี้คือเจ้าว่าบอกว่าเดี๋ยว16 มกราจะมีการเอาเงินมาคืนตามรายงานเห็นบอกว่าน่าจะคืนเบื้องต้น6
ใช่
ล้านก่อน
ครับ
ฟังเสียงเจ้าอาวาสชี้แจงก่อนฮะเพื่อความเป็นธรรม
ช่วยคน ที่เดือดร้อน นะ และคนที่เซ็นออกไปก็ไม่ได้มีเฉพาะเจ้าอาวาส ก็มีไวยาวัจกร ก็รับรู้ แต่ว่าในส่วนเนี้ย บางทีเขาก็กล้ากลัวแล้วก็บอกยังไงก็ ท่านรับผิดชอบแล้วกัน นะท่านรับผิดชอบในส่วนนี้ทีนี้
เพราะฉะนั้นก็เอาประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวขอแก้ไขหน่อยไม่ใช่2 ล้านกว่าเห็นบอกว่ายอดจริงๆเนี่ยคือ800,000กับอีก500,000
ครับ ใช่ก็คือประมาณเกือบ1.4 ล้านที่แกเบิกเงินของวัดออกมาแล้วไปให้กับโยมผู้หญิงคนนี้โอนไป2
นี่
รอบ
ส่วนหนี้สินต่างๆเดี๋ยวท่านก็จะขอชดใช้ให้แต่ยืนยันไม่ได้เป็นสัมพันธ์สวาทเป็นแค่การช่วยเหลือเพราะถือเป็นโยมอุปถากเขาเดือดร้อนหลวงพ่อก็เลยช่วย
ครับ